นี้ก็คงยังต้องติดตามสถานการณ์น้ำนะครับโดยเฉพาะภาคกลาง
ครับ
นะครับหลายจังหวัดเลยทั้งสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทอง
อืม
นะครับเราก็จะมีมาให้อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันทุกวัน
ฮะ
นี่ก็ถือเป็นช่องทางในการที่จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ
อ่าแต่อีกหนึ่งช่องทางใหม่นะครับก็คือแอปนะครับชื่อว่าแอป
อืมครับ
Thai Water นะครับเป็นเป็นแอปที่รัฐบาลมีการเชิญชวนให้ประชาชนได้โหลดนะครับแอปนี้จัดทำขึ้นโดยสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือว่าสสนนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งจัดทำขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนนี้ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำที่ถูกต้องแล้วก็ฉับไวนี่นะฮะก็จะรวบรวมข้อมูลน้ำจากหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนมากกว่า ห้าสิบ หน่วยงาน
ครับ
สามารถติดตามสถานการณ์น้ำได้ตั้งแต่ภาพรวมระดับประเทศครับจนมาถึงระดับจังหวัดที่คุณอยู่ได้เลยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีการแสดงข้อมูลฝนระดับน้ำ สถานการณ์เขื่อนด้วยนะฮะคลื่นลมพายุ
อืม
นะฮะจะมีให้ดูเลยนะครับแบบเรียลไทม์นะครับ ก็สามารถโหลดมาได้นะครับแล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากก็คือการเขาเรียกว่ากดเพิ่มสถานที่โปรดนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็คือเป็นการเพิ่มจังหวัดต่างๆ หรือว่าพื้นที่ที่เราอยู่นะที่ต้องการจะดูข้อมูลแล้วก็การแจ้งข่าวแจ้งเตือนภัยเกี่ยวกับที่นั้นๆนะในตัวแอปก็จะมีการแจ้งเตือนถ้าว่ามันมีเหตุที่อยากจะเตือนภัย
อืม ครับ ครับ
โดยดาวน์โหลดได้นะครับแอปชื่อว่า Thai Water ครับย้ำอีกสักครั้งหนึ่งดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะครับใช้โทรศัพท์ระบบปฏิบัติการแบบไหนก็โหลดได้นะฮะ
ครับขณะเดียวกันนะครับกรมชลประทานก็รายงานสถานการณ์นะครับในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ในช่วงที่ผ่านมานะครับมีฝนตกหนักและหนักมากในหลายพื้นที่ที่บริเวณภาคเหนือนะครับก่อนปริมาณน้ำจะไหลมารวมกับน้ำที่มาจากทางแม่น้ำสแกกรังและลำน้ำสาขาลงสู่บริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับการคาดการณ์นะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงนี้จะยังคงมีฝนตกชุกนะครับในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาดังนั้นเพื่อบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสภาพน้ำฝนและก็น้ำท่าจึงมีความจำเป็นนะครับที่จะทยอยปรับการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราตอนนี้ก็ระบายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและขอให้ประชาชนนั้นติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ